ก็สวัสดีครับนะครับน้องๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับหรือว่าคน ที่อยู่ดูจาก YouTube ภายนอกที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็สามารถกดเข้ากลุ่มมาได้นะครับ ก็ในกลุ่มก็จะสอน ความรู้นะครับเกี่ยวกับ WarZ นะครับ เกมการเปิดเซิร์ฟต่างๆมากมายนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ IP นะครับ IP เนี่ย คือทำไมต้องเรียนรู้นะครับเพราะบางคน คือบางคนก็ดูบอกเอ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายนี่ที่จะมาต้องสอนเกี่ยวกับ IP นะครับ ผมก็สอน สอนสำหรับเด็กแล้วกันนะครับที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับหรือว่าคนโตก็บางคนก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ก็เนี่ย IP นะครับ เราจะเอานำไปใช้เกี่ยวกับการเปิดเซิร์ฟ WarZ นะครับใช่ไหม แต่มีคนถามว่าแล้วเราจะทำให้มันออนไลน์ได้อย่างไรนะครับจะทำให้มันออนไลน์คือ แบบเราเปิดเซิร์ฟที่เครื่องเราแล้วให้คนอื่นเล่นที่อื่นเนี่ยอย่างไร นะครับ อันนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับแต่นี้เราจะมาเรียนรู้ basic เบื้องต้นกันก่อนนะครับ คือ IP ตัวนี้นะครับเปิด Paint ก่อน หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง มันคืออะไร IP ตัวนี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับเป็น IP คอมพิวเตอร์นะครับของเราซึ่งไม่ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับคือมันไม่ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับไม่ใช่มันไม่ได้หมายถึงว่า IP IP คอมเรานะครับคือ IP คอมมันจะมีอย่างหนึ่งนะครับ IP ที่เป็น IP ของ ของคอมเรานะครับ เหมือนกับเป็นละเหมือนกับเป็นตัวระบุว่า ไอตัวคอมเนี้ยจะมี IP ก็เหมือนเป็น ระบุระบุว่าของ แต่ละคอมมันจะ IP ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะครับมันหมายถึงว่าคือ IP มันเป็น I IP ตัวเนี้ย เหมือนเป็น IP host ไม่ใช่เหมือนเป็น IP host มันคือ IP host นะครับซึ่ง IP host เนี่ย มันจะเป็น IP ที่ จะบอกไงดีวะ คือผมก็จะไม่รู้จะอธิบายไง เอาง่ายๆว่ามันเป็น IP ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็น IP เน็ตนะครับคือเป็น IP เครื่อง นะครับคือ ใครทำเว็บก็จะรู้นะครับว่า IP ตัวเนี้ยมันคือ IP อะไรนะครับ พอเราลงโปรแกรมแอปแอปเซิร์ฟหรือว่าโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์บนเครื่องเรานะครับเราก็จะใช้ IP ตัวเนี้ยในการ จัดการเว็บไซต์เรานะครับ คือการใส่ IP เนี้ยลงไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับบนเครื่องเรา นะครับ จะเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์แค่บนเครื่องเรานะครับเพราะ IP ตัวนี้มันไม่สามารถเชื่อมต่อ กับ เครื่องภายนอกได้นะครับ อ่ะ แล้วมีอย่างหนึ่ง IP อะไรนะครับ จะมี IP net IP net แล้วนี่เองนะครับ IP net ตัวนี้เราสามารถทำให้มันคนอื่นเชื่อมต่อได้นะครับ เว้นแต่ นะครับแต่อะไร แต่ต้องอยู่ใน วงวงแลนเดียวกันนะครับวงแลนเดียวกันหรือว่า เราเตอร์ตัวเดียวกันหรือว่า เชื่อมต่อ เน็ต เราเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้เรามาดู IP กันก่อน อ่ะวิธีดู IP net ก็อันนี้นะครับ ไอ พี วี โฟ นะครับ address ก็จะมี IP แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับและไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น อันนี้มันมันแล้วแต่นะครับว่าเน็ตใครเน็ต สาม บี บี ใครเน็ต ทู ใครเน็ตอะไรเงี้ยมันจะ ส่ง IP เนี้ยมาให้ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครเป็น สาม บี บี ก็จะเหมือนกันตรงที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสอง นะครับจุด หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งเนี่ยน่าจะเหมือนกันนะครับสามชุดนี้ ของ สาม บี บี นะครับนี่ผมใช้ สาม บี บี อันนี้เรารู้ IP net เราแล้วนะครับ หนึ่ง เก้าสองจุด หนึ่งหก แปด จุด หนึ่ง จุดห้านะครับ อ่ะแล้ว IP ตัวนี้ล่ะ มันเป็นยังไงนะครับ IP net เราเนี่ย เป็น IP ที่สามารถเชื่อมต่อกับ IP คือคนในบ้านเนี่ยเพราะว่า คือนะครับ เราเรา เราติดเน็ตเนี่ยมันจะมีกล่องเราเตอร์ที่จะ สามารถจ่ายเน็ตหรือว่าจ่าย อะไรต่างๆให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอันนี้สมมุติเป็นเราเตอร์ ต่อมาก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับอย่างนี้อันนี้เป็นโทรศัพท์ นะครับ รุ่นโบราณนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะอันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะเหลือมีคอมอีกตัวหนึ่งนะครับคอมตั้งโต๊ะอีกตัวหนึ่ง นะครับ คือเนี่ย อันนี้สมมติภายในบ้านเรานะครับ จะมีเราเตอร์อยู่หนึ่งตัว แล้วแต่ใครจะใช้เราเตอร์ไหนก็ได้นะครับ คือบางคนอาจจะมีสองตัวสามตัวก็ได้นะครับ แต่ต้องให้ใช้เราเตอร์เดียวๆตัวเดียวกันนะครับ ถึงจะสามารถทำให้ออนไลน์ได้ นะครับ มันจะออนไลน์เฉพาะในบ้านนะครับ เฉพาะในบ้าน คือไม่สามารถออนไลน์ที่อื่นได้ เนี่ยเพราะ IP พวกนี้มันจะเชื่อมต่อกันถึงกันนะครับ IP ของเน็ตเนี่ย ถ้าเกิดใครใช้ IP เนี้ยเวลาเปิดแล้วก็ให้คนอื่นเล่นเนี่ยจะไม่สามารถเชื่อมต่อมาได้นะครับ เพราะเป็น IP ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใช้ IP เน็ตนะครับ สมมติใช้เครื่องผมเปิด อันนี้สมมติเครื่องผม อันนี้เครื่องผม นะครับ อันนี้เครื่องผมนะครับ สีชมพูเนี่ยเครื่องผม แล้วเปิดเซิร์ฟนะครับ ตัวเครื่องของผมเนี่ยเปิดเซิร์ฟ แล้วก็จะให้เครื่องอื่นเล่นนะครับ เครื่องที่อื่นเล่นที่จะสามารถเล่นได้ก็คือจะเป็นเครื่องที่อยู่ในบ้านเรานะครับ แล้วใช้เราเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ แล้วมันเชื่อมต่อกันได้ไงนะครับ ที่มันเชื่อมต่อกันได้เพราะว่า มันจะมีใจกลางนะครับ หรือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อให้เรานั่นเอง เหมือนกับ สายแลน นะครับ ถ้าเกิดสายแลนตัวเนี้ย หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ถ้าเกิดเอาคอมพิวเตอร์สองคอมสองเครื่องเนี่ย มาใช้สายแลนต่อกันนะครับ เอาจิ้มตูดเดี๋ยวจิ้มตูดนะครับ สายแลนสายเดียวกัน คือสองเครื่องนี้ก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ก็จะสามารถเล่นกันได้ สมมุติเครื่องนี้เปิด เครื่องนี้ก็จะสามารถเข้าล็อกอินสมัครอะไรได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น IP เน็ต ก็อย่างว่านะครับ คือมันสามารถเชื่อมต่อได้หลายอย่าง หลายทิศทางนะครับ ทั้งไร้สาย ทั้งมีสายนะครับ เพราะมันเป็นตัวเชื่อมต่อเดียวๆกันนะครับ เพราะว่า ใช้สีอะไร สีเขียว นะครับ เพราะสี่เครื่องนี้ทำการเชื่อมต่อมายังตัวเราเตอร์ตัวเดียวกัน นะครับ มาเชื่อมต่อตัวเราเตอร์ตัวเดียวกัน นะครับ เลยทำให้สี่เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับ โดยผ่านจุด ของกล่องเราเตอร์นะครับ กล่องเราเตอร์ก็เหมือนกับเป็นกล่อง กล่องกล่องรวมสายแลนนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าจ่ายเน็ตให้เรานะครับ คือเครื่องนี้เปิดพอส่งไฟล์ให้เครื่องนี้โหลดปุ๊บ เครื่องนี้ก็จะสมัครข้อมูลก็จะถูกส่งมายัง กล่องเราเตอร์ แล้วก็ส่งมายังนี้ คือมันเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ ส่วนไร้สายสมมติใครใช้โน้ตบุ๊กแต่ไม่ได้ใช้ต่อ ต่อของสายสายแลนนะครับ ก็ให้ทำการ connect อินเทอร์เน็ตไปยังเราเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ ที่เครื่องที่ได้เปิดไว้นะครับ พอ connect ไปตัวเดียวกันก็คือ โน้ตบุ๊กตัวนี้กับเราเตอร์ตัวนี้ก็เชื่อมต่อกันและคอมพิวเตอร์ตัวนี้กับเราเตอร์ตัวนี้ก็เชื่อมต่อกัน ก็ทำให้โน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้เชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการใช้ IP Net นะครับ แต่สมมติอีกบ้านหนึ่ง มีอีกบ้านหนึ่ง ที่มีคอมพิวเตอร์ ตั้งโต๊ะหนึ่งเครื่อง นะครับ แล้วจะเล่นเซิร์ฟเรานะครับอยู่ใกล้ๆบ้านกันนะครับแล้วจะเล่นเซิร์ฟเรา เราก็ส่งไฟล์มาให้ สมมติส่งไฟล์มาให้ ส่งมาแล้วปุ๊บเพื่อนมันก็ทำการกดดับเบิลคลิกที่ Launcher แล้วคราวนี้ทำแล้วมันก็เข้าไม่ได้ นะครับเข้าไม่ได้ก็เพราะว่า มัน คอมของเขามันไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์ ตัวเดียวกับ ของในบ้านนะครับของในบ้านคนนี้ ถ้าอยากให้เพื่อนเล่น ต้องให้เพื่อน นำสายแลนนะครับ มาเชื่อมต่อ เข้าบ้านเรา นะครับคราวนี้เพื่อนก็จะเล่นเล่นกับเราได้ นะครับ หรือ มีแบบระบบ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมติคอมพิวเตอร์มีในในของเมนบอร์ดในเมนบอร์ดเนี่ยมี Wi-Fi ให้ก็ใช้ Wi-Fi เชื่อมต่อครับจะได้ไม่ต้องใช้สายแลนนะครับถ้าเกิดอยู่บ้านใกล้กันนะครับ ก็เชื่อมต่อก็จะเล่นกันได้นะครับเพราะมันเชื่อมต่อกันนั่นเอง แต่ปรากฏว่าเอ้ยเพื่อนบ้านกูอยู่นี่วะ ไอ้เหี้ยบ้านเพื่อนกูอยู่ปากซอยอ่ะกูอยู่ท้ายซอยอ่ะจะทำยังไงดี นี่ครับจะทำยังไงดี มีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง จะทำไงดี ก็ทางเลือกอีกทางเลือกก็คือใช้โปรแกรมที่สามารถเชื่อมต่อกันนะครับระหว่างคอมพิวเตอร์ ก็จะมีโปรแกรมมากมายนะครับแต่โปรแกรมที่ฮิตกันก็คือจะเป็น Hamachi โปรแกรม Hamachi นะครับไปดูรายละเอียดกันเองว่ามันติดตั้งยังไงมันโหลดยังไงมันอะไรยังไงนะครับแต่ผมจะบอกหลักการของ Hamachi แบบคร่าวๆนะครับ Hamachi เนี่ยเป็น โปรแกรมที่จะจำลอง IP ขึ้นมานะครับ แล้วสามารถ IP พวกนี้สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นได้นะครับ โดยการสร้างห้องนะครับคือหัวห้องเนี่ยหรือว่า host เนี่ย หัว host เราก็สร้างห้องนะครับแล้วก็ให้เพื่อนมาจอยเข้าห้องเราเนี่ยเท่านี้ก็ IP เครื่องของเพื่อนกับ IP ของเราก็จะเชื่อมต่อกันโดยผ่านโปรแกรม Hamachi นะครับ เช่น IP Hamachi ผมเป็น Hamachi หารูปก่อนนะครับ ไม่เห็นกูเห็นกูเห็น IP ไม่ชัด คือมันจะแรนดอมมาให้เองนะครับว่าเป็น IP อะไรนะครับในที่นี้ ผมเอาตัวอย่างนี้แล้วกัน ห้าจุดสี่สาม นะครับ ห้า จุดสี่ สามจุด หนึ่งเก้า ศูนย์ จุด หนึ่งสามสี่ โอเคนะครับ อันนี้คือ IP Hamachi นะครับเดี๋ยวผมจะเอาใช้ สีส้มวงนะครับอันนี้คือ IP Hamachi นะครับ ก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดโปรแกรม นะครับ นะครับสมมติระหว่างบ้านนะครับ อันนี้อยู่ท้ายซอยบ้านนี้อยู่ท้ายซอยนะครับบ้านบนเนี่ย แล้วบ้านนี้อยู่ อยู่หน้าซอยนะครับอยู่ปากซอยนะครับปากซอยกับท้ายซอย นะครับคือซึ่งมันอยู่ไกลกันมากนะครับแล้วอยากเล่นด้วยกันนะครับสมมติ เครื่องนี้เปิดเซิร์ฟนะครับเครื่องนี้เปิดเซิร์ฟ เราจะให้เครื่องเพื่อนเนี่ยที่อยู่ปากซอยเนี่ยมาเชื่อมต่อกันนะครับแต่ระยะทางมันไกลมากนะครับคือประมาณกิโลสองกิโลอย่างเงี้ยคือมันไกล ซึ่งไม่สามารถจะใช้สายแลนเนี่ยไป ไล่ต่อกันได้นะครับ ก็โดยใช้โปรแกรม Hamachi นะครับ Hamachi เป็นโปรแกรม นะครับ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เรานะครับ ในสมมติเป็น Hamachi นะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับให้คน คนคอมไหนที่มันเปิดเซิร์ฟเนี่ย คือสร้างห้องนะครับสร้างห้องของ Hamachi นะครับส่วนวิธีการสร้างห้องดาวน์โหลดอะไรเงี้ยไปหาดูเองนะครับ พอสร้างห้องนะครับให้เพื่อนคนที่จะเข้าแบบจะเล่นด้วยกันเนี่ยให้ จอยห้องมาให้จอยห้องในโปรแกรมเข้ามานะครับ พอจอยห้องในโปรแกรมปุ๊บนะครับ ก็เหมือนว่าตัวนี้เป็น host ก็เปรียบเสมือนว่าตัวเนี้ยไอตัวโปรแกรมเนี้ยเป็นตัวเราเตอร์นะครับก็เปรียบเสมือนกับ IP เนี่ยมันเปรียบเสมือนเราเตอร์ แล้วของโปรแกรมเพื่อนเนี่ย เปรียบเสมือนกับ ลูกข่าย ลูกข่ายก็คือพวกโปรแกรมเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เหมือนตัวนี้เป็นตัวจ่ายให้นะครับ แล้วตัวนี้ นะเหมือนตัวนี้เป็นตัวจ่ายนะครับ ก็คือจ่ายมานั่นเอง แล้วตัวนี้ก็จะก็คือมันก็จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ให้เราอยู่แล้วนะเพราะมันอยู่ในในคอมพิวเตอร์เรา <coughs> ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เนี้ย ส่งต่อถึงกันนะครับ ส่งต่อข้อมูลและส่งและรับเหมือนกันนะครับ แต่อยู่นะฮะระยะห่าง เป็นกิโลสองกิโลหรือว่าเท่าไหร่ได้ นะครับ ก็จะทำให้ตัวเนี้ยออนไลน์ได้ นั่นเองคือ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ออนไลน์ได้ แต่ต้องใช้ IP ตัวนี้ และอีกอย่างคือต้องจอย ต้องจอยจอย Hamachi หรือว่าจอยห้องเข้ามาในห้องของ เจ้าของเซิร์ฟนะครับ ถ้าเกิดไม่จอยมามันก็จะไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ต้องจอยมาก่อน นะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตัว ตัวเนี้ย network เราก็จะมี Hamachi เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็จะเป็น IP ของ Hamachi นั่นเอง นะครับ ทางเลือกที่สามก็คือใช้ Hamachi เล่นกับเพื่อน แต่ข้อเสียของ Hamachi คือหนึ่งมันจะทำให้ lag แล้วก็ Hamachi เนี่ยเป็นโปรแกรมที่แบบแค่ไว้ใช้เล็กๆน้อยๆ เช่นเล่นกับเพื่อน สองสาม คน สี่ห้าคนนะครับ ไม่ใช่รองรับแบบทั้งหมดนะครับ และอีกอย่างคือมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ คือต้องมาจอยห้องให้ยุ่งยากยุ่งนู่นยุ่งนี่ นะครับ <coughs> ทางเลือกที่สี่ เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออก ทางเลือกที่สี่คือเช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ <coughs> เช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ อธิบายว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบที่เราจะเช่า เปิดเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ แบบที่หนึ่งจะมีเป็น วี พี เอส นะครับ แล้วก็ Colo นะครับ Colo กับ วี พี เอส แตกต่างกันตรงไหน นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ คือแบบผมไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจมันแตกต่างตรงไหน คือแบบที่ ฟังฟังเข้ามานะครับ วี พี เอส เนี่ย จะเป็นเครื่องที่ แชร์แชร์กับเครื่องอื่นนะครับ แชร์กับ วี พี เอส เครื่องอื่นนะครับ สมมติ วี พี เอส สิบ เครื่องเนี่ย มันจะแชร์ด้วยแชร์กันนะครับ ก็เหมือนต่อต่อถึงการแชร์ด้วยกันเนี่ย ก็สมมติมีสิบเครื่องอ่ามีสี่ สามเครื่องเนี่ย วี พี เอส พวกเนี้ยก็จะเชื่อมต่อถึงกันนะครับ เนี่ยมีเชื่อมต่อถึงกัน แต่ colo เนี่ย เชื่อมต่อถึงกันปุ๊บ แล้วก็ไปเชื่อมต่อเน็ตอีกทีนะครับ ซึ่งมันจะดึงเน็ตกันจะทำให้ดึง ข้อมูลทำให้เครื่องมันช้ากว่านั่นเองพูดง่ายว่ามันจะช้ากว่านะครับ แต่ถ้าเกิด colo เนี่ยมันคือเครื่องเดียวเครื่องของเราเลยนะครับเครื่องเดียว นะครับเครื่องของเราเลยเครื่องเดียว ก็แชร์ตรงกับเน็ตเลยแชร์ตรงกับเสาเน็ตนะครับคือสายเน็ตของเขาเนี่ยแหละ คือเชื่อมต่อตรงกับเน็ตเลยจะไม่มีเครื่องใดมายุ่งกับเรานะครับ จะมีเครื่องเราเครื่องเดียวโดดๆนะครับสเปคสเปคมันก็จะ ดีกว่านะครับ มีสามารถเลือกได้เยอะกว่าใส่นู่นใส่นี่ได้กว่าคือสามารถเลือกจัดได้นะครับของ colo เนี่ย แต่ วี พี เอส นะครับ จะส่วนมากจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจนะครับเป็นแพ็กเกจว่า เอานู่นเอานี่นะครับคือแพ็คที่หนึ่งเจ็ดร้อยบาทแพ็คที่สองสองพันแพ็คที่สามพันกว่าอะไรเงี้ย ไอแพ็คที่สอง พันกว่าแพ็คที่สามพันพันห้าพันหกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือมันแตกต่างกันทีนี้คือ วี พี เอส จะช้า colo จะเร็วนะครับแล้วก็มีราคาแพงกว่า นะครับ วี พี เอส ถูกนะครับ colo แพงนะครับ ก็อธิบายประมาณเท่านี้นะครับประมาณเท่านี้ ผม เอาง่ายว่ามันเร็วกว่ากับ เร็วกว่าช้านะครับช้าก็ วี พี เอส เร็วก็ colo นะครับข้อต่างก็คือ วี พี เอส มันจะแชร์นะครับก็คือมันจะแชร์แชร์กันแชร์เครื่องอื่นนะแชร์กับ วี พี เอส เครื่องอื่นซึ่งทำให้มันช้าแต่ถ้า colo มันจะ เครื่องเราเครื่องเดียวโดดๆนะครับคือ แล้วก็ต่อกับเน็ตนะครับ ต่อมานะครับ ผมถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์เสร็จเนี่ยพูดถึง วี พี เอส กับ colo เสร็จนะครับตอนนี้เราจะ หา IP มันมีกี่อันวะ หนึ่งศูนย์สาม จุด ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีกี่ตัวนะ อันนี้ผมสมมุติเองนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชุดๆยังไงบ้าง <coughs> อ่ะสมมติ อันนี้สมมุตินะครับอันนี้คือแค่สมมุติเป็น IP เฉยๆ เท่านี้แหละมั้งนะครับ คือ IP colo เนี่ยจะยาวกว่านะครับ เดี๋ยวเท่าๆกันไม่รู้นะครับแต่จำนวนชุดอะชุดชุดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเท่านี้หรือเปล่านะครับ สามตัวแล้วก็สองแล้วก็สองแล้วก็สองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอันนี้ผมสมมติขึ้นมาด้วยกันนะครับ IP ตัวเนี้ยสมมติว่ามันเป็น IP วี พี เอส หรือว่า IP Colo ก็แล้วแต่นะครับสมมติเป็น IP Server นะครับที่เราไปเช่าเข้ามา ที่ไปเช่าเข้ามานะครับ มันก็ จะสามารถทำให้ IP พวก IP พวกเนี้ยของ วี พี เอส ของเครื่อง Colo พวกเนี้ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันออนไลน์ได้นะครับคือสามารถนำ IP พวกเนี้ย มาเปิดเซิร์ฟปุ๊บแล้วก็ส่งแค่ตัว launcher ให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนสามารถ จอยจอยเซิร์ฟเวอร์เข้ามาได้เลยนะครับ สามารถจอยเซิร์ฟเวอร์เข้ามาได้เพราะว่ามันเป็น IP ที่ ก็เหมือนกับ Hamachi นี่แหละ นะครับก็เหมือนกับโปรแกรม Hamachi นี่แหละแต่ มันเป็น มันไม่ต้องเสียเวลาตรงที่มันต้องมาต้องมาจอยห้องก่อนแต่ ไม่ต้องมาจอยห้องก่อนแค่ มี IP นี้ นะครับแล้วก็จอยได้เลยนะครับมี IP เนี่ย IP ของ วี พี เอส หรือ Colo เนี่ยสามารถจอย จอยมาได้เลยนะครับ เอาตรงนี้นี่ เนี่ยเพราะว่าตัวโหลดคือตัวเกมเนี่ย คนเปิดเซิร์ฟเขาจะ ส่งให้เรานะครับ สองตัวนี้ นะครับส่งให้เราสองตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดว่า IP นั่นเอง นะครับมันก็จะมี IP บอก นะครับเนี่ยมันก็จะมี IP บอก ถ้าเกิดเป็น IP Colo หรือ IP วี พี เอส เนี่ย เมื่อเราดับเบิลคลิกปุ๊บมันจะสามารถเชื่อมต่อไปยัง IP ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมา ใช้เหมือนโปรแกรม Hamachi หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น IP ที่สามารถออนไลน์ได้นะครับ นะครับในความเข้าใจของผมนะ <coughs> แต่ไม่รู้ว่า ทางช่างเขาเรียกว่าอะไรกันเนี่ยผมว่าเป็น IP ที่มันออนไลน์ได้สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับ เนี่ยเขาจะส่งตัวนี้ให้เราโหลดปุ๊บพอโหลดเราก็ล็อกอินได้ตามปกติทั่วไปนะครับ มันคือ IP ตัวนี้นั่นเองนะครับ นะ พอความแตกต่างก็มีเท่านี้นะครับเข้าทั้งหมดสี่ สี่ IP นะครับ สี่ IP สี่ ชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็จะเป็น localhost ครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอันที่สองก็จะเป็น IP net นะครับ ตัวนี้ อันที่สามก็จะเป็น IP Hamachi นะครับ IP ที่สี่ก็จะเป็น IP ตัวนี้ IP เครื่องเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจเรื่อง IP เนาะ คือว่าจะเอา IP ไหนไปใส่นะครับ ว่าจะใช้ IP คือเราจะทำเล่นกันแค่เพื่อนเราก็ น่าจะรู้ว่าต้องใช้ IP ไหนไปทำหรือว่าใช้อะไร นะครับ อย่างเช่นอย่างเช่นเปิดคนเดียวนะครับเล่นแค่เครื่องเครื่องเราคนเดียวนะครับแค่ทดสอบก็ใช้เป็น IP host นะครับเป็น สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดจะเปิดเล่นในบ้านนะครับแบบคนในบ้านเนี้ย ก็ใช้เป็น IP net นะครับ อย่างที่สามคือจะเปิดเล่นกับเพื่อนเพื่อนอยู่คนละบ้านเนี่ยคือแบบอยู่กันห่างกันเลาะกิโลสองกิโลอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นกิโลเป็นจังหวัดหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้โปรแกรม Hamachi นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดแบบจะให้เขาเล่นหรือว่าจะเปิดเซิร์ฟแบบเอาจริงเอาจังอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ IP ของ วี พี เอส ของ Colo หรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่เราเช่านะครับมันก็จะสามารถทำให้คนอื่น เชื่อมต่อมาได้เลยนะครับ แค่ให้ตัวล็อกอินเข้าไปนะครับเขาก็สามารถเชื่อมต่อล็อกอินเข้ามาได้ ก็ความรู้เรื่อง IP ก็น่าจะสามารถ ทำให้เด็กๆน้อยๆนะครับรู้เรื่องกันว่า IP ไหนมันเหมาะสมอย่างไร นะครับ ว่า IP นี้เหมาะสมกับการการใช้งานของแค่นี้ นะว่า IP นี้เหมาะสมอย่างไรนะครับ ก็ดูก็น่าจะเข้าใจกันทุกคน นะครับ อ่ะก็นำ IP พวกนี้ คืออธิบายแล้วนะคือใช้ใครใช้ IP หนึ่งสองเจ็ดแล้วก็เปิดเซิร์ฟหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็เอา IP ตัวนี้ไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนเข้ามามันเข้าไม่ได้นะครับ ก็มันเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่เป็น IP อย่างที่บอกได้อธิบายไว้ทั้งหมดสี่ IP นะครับสี่ชนิด IP ทั้งหมดนะครับที่จะมี นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับการกับ IP ของเราเนี่ยที่ได้นำเสนอแล้วก็อธิบายให้ฟังกัน นะครับ <coughs> ก็ฝากทิ้งท้ายนะครับ สำหรับใคร นะครับที่มี ใจบุญใจบุญนะครับก็ พอเข้ามาที่กลุ่มนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะเปลี่ยน ก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับอันนี้ยังดูแบบเก้งๆก้างๆหน่อยนิดนึงนะครับ ดาวน์โหลดเกมไอ้ดาวน์โหลดเกมว่าไงนะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับวิธีเปิดเซิร์ฟก็จัดทำให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่มีประสงค์หรือว่าใจบุญนิดนึงตังเหลือก็สามารถกดบริจาคให้เราได้ที่เว็บไซต์นะครับกดบริจาค นะครับเลื่อนลงมาลากบริจาคคลิกเลยนะครับ ก็สามารถบริจาคให้ผมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณ ที่ทำคลิปดีๆหรือว่าสอนอะไรมานะครับ ก็ ก็ไม่บังคับนะครับใครบริจาคก็ขอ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 บคุณแล้วกันนะครับที่บริจาคให้เนาะ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรดีก็ฝากติดตามที่ Channel นะครับ Channel นี้ ก็จะลงเกี่ยวกับ วอ ซี นะครับให้ศึกษากันนะครับ ก็ลงช้าลงเร็วลงช้าหรืออะไรก็ขออภัยนะครับก็คือพยายามจะลงให้นะครับ หลายอย่างก็เน็ต เน็ตอัปโหลดมันก็ไม่ค่อยเร็วเนาะคือแค่สิบเมกเองอัปโหลดแม่ง แค่สี่ร้อย ห้าร้อย เค บี เองนะครับไม่ได้ไปไม่ได้อัปโหลดเป็นจิกๆเอ้ยไม่ได้อัปโหลดเป็น เอ็ม บี หนึ่ง เอ็ม บี สอง เอ็ม บี นะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับใครที่ ยังสงสัยอะไร นะครับก็โพสต์ถามในกลุ่มเดี๋ยวก็มีคนตอบเองนะครับผมก็จะทำ ข้อมูลนะครับหรือว่าความรู้ ดีๆมาให้ใหม่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ